สวัสดีครับ วันนี้koi180กับภารกิจติดตั้งชุดกรองแก๊ง3ช่าให้กับบ่อปลาของคุณลูกค้า อันนี้คือบ่อปลาที่ลูกค้ามีอยู่นะครับ ปัจจุบันเนี่ยกรองมันไม่พอครับ เลยต้องหากรองนอกเข้ามาช่วยโอเคครับ แนวถังก็อยู่ฝั่งติดกับบ้านนะครับ นี่เรา modify กรองเดิมให้ลูกค้าใหม่นะ เพื่อให้น้ำมันไหลโฟดีขึ้น โอเค สวยงาม โอเค เราใช้เป็นฟิลเตอร์แมทนะฮะ แบบหลวมๆพอ กองหลักจริงๆคือแก๊ง3ช่า หลังจากที่เราปล่อยให้ระบบรันมาได้ประมาณสัก2วันนะครับ มา นี่ สวัสดีครับ วันนี้koi180เราอยู่แถวพระราม2นะครับ กรุงเทพมหานคร วันนี้กับภารกิจติดตั้งชุดกรองแก๊ง3ช่าให้กับบ่อปลาของคุณลูกค้า โอเค อันนี้คือบ่อปลาที่ลูกค้ามีอยู่นะครับ ฝั่งด้านขวานี่ก็คือแนวบ่อกองเดิมนั่นแหละ ที่ลูกค้ามีบ่อมันเชื่อมกันนะครับ มีบ่อตรงนี้เสร็จปุ๊บก็จะมีบ่อปลาที่เชื่อมมาฝั่งนี้อีก ทางด้านนี้บ่อเดียวกัน ใช้ระบบกรองเดียวกัน แต่ปัจจุบันเนี่ยกรองมันไม่พอครับ เลยต้องหากรองนอกเข้ามาช่วย วันนี้เดี๋ยวเราจะเอาแก๊ง3ช่าเข้ามา modify นะครับ เชื่อมต่อเข้ากับระบบกรองเดิมที่ลูกค้ามีอยู่ เพื่อให้ง่ายและสะดวกในการล้างในอนาคต เนี่ยมันมีสะดือข้างอยู่ฝั่งนั้นน่ะ กองฝั่งนี้ก็ใช้บ่อฝั่งนี้ก็ใช้กองฝั่งเนี้ยเคลียร์ไปเพราะสะดืออยู่ด้านข้างนี้อยู่แล้ว ส่วนโซนนู้นน่ะก็แก๊ง3ช่าเข้าไป เอาไปใช้โอเค เดี๋ยวเรานั่งเตรียมอุปกรณ์ตรงหน้าบ้านก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยรอปรับพื้นที่ข้างบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยยกเข้าไป เดี๋ยวงานอีกส่วนหนึ่งก็ล้างกองก่อน เพราะเดี๋ยวจะเปลี่ยนวัสดุกองให้ลูกค้าใหม่โซนนี้ ถังเราเอามาหลบตั้งอยู่มุมนี้นะครับมุมบ้านนี่เลยนี่ แนวเสานี้เลยเนี่ยถึงนี่เลยอ่ะให้สวยๆแล้วเดี๋ยวหาต้นไม้มาคุมเอา เหมือนเขาจะปกทำสวนในอนาคต เดี๋ยวเราก็ปรับ เอาแผ่นซีเมนต์สำเร็จเราวาง โอเคครับแนวถังก็อยู่ฝั่งติดกับบ้านนะครับ นี่เรา modify กองเดิมให้ลูกค้าใหม่นะ เพื่อให้น้ำมันไหลโฟดีขึ้น งานอีกฝั่งนึงก็เดี๋ยวเตรียม ทำบล็อกไฟสวิตช์เปิดปิดชุดแก๊งสามช่า เดี๋ยวเราเดินไปดู ตัวชุด แก๊งสามช่ากัน โอเคสวยงาม โอ้ยทำไฮไลท์มาด้วยเว้ยแจ่มเลยนะ เราได้ไปแล้วนะครับหนึ่งผนัง เหลืออีกผนังหนึ่ง เดี๋ยวเราแก้ผนังเสร็จก็ล้างนะครับล้างทำความสะอาดเดี๋ยวจะใส่วัสดุกรองแล้ว โอเคเราใช้เป็นฟิลเตอร์แมทนะฮะ แบบหลวมๆพอ กองหลักจริงๆคือแก๊งสามช่า กองนี้แค่กองมันเทาชิวๆไปเท่านั้น เดี๋ยวให้แก๊งสามช่าทำหน้าที่เป็นกองหลัก โอเคระดับน้ำยังไม่ได้นะครับ เราเปิด test ระบบกรองแล้ว ต้องรอน้ำให้เต็มก่อน อันนี้น้ำที่ได้จากแก๊งสามช่า ตอนนี้เราเปิดรันระบบกรองแล้วนะครับโดยใช้กรองแก๊งสามช่าส่วนกรองฝั่งนี้เราปิดปั๊มไว้อยู่ ยังไม่ต้องกรองเพราะว่าน้ำมันยังไม่ได้ระดับ skimmer เรายังไม่ได้เสียบนะเพราะว่าระดับน้ำยังไม่ได้ โอเคครับเดี๋ยวเราจะกลับเข้ามาใหม่ วันที่น้ำเต็มเข้าบ่อแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดู สภาพน้ำที่เราเห็นอยู่ลักษณะนี้กันว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดไหน โอเคครับคุณผู้ชม หลังจากที่เราปล่อยให้ระบบรันมาได้ประมาณสัก2 วันนะครับ มา นี่ เห็นปลาชัดเจน เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูอีกฝั่งนึง ดูสดชื่นกันมาก กินข้าวซะ ดูท่าทางแล้วไม่ได้กินหลายวัน บ้านลูกค้ายังไม่มีใครเข้ามาอยู่นะครับลูกค้าซื้อบ้านเอาไว้ เดี๋ยวรอรีโนเวทก่อนแล้วก็เข้ามาลูกค้าเลือกที่ทำรีโนเวทบ่อปลาก่อน เพราะว่าสงสารปลา เดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกโซนหนึ่ง โซนของแก๊ง3ช่า ใสกริบ ต่างจากวันแรกเลยเพราะผมไม่ได้เอาน้ำออกนะฮะเราเอาน้ำเก่าๆนี่แหละมาพิสูจน์กันเลยว่าระบบกรองเราเอาอยู่จริงโดยที่ไม่ต้องถ่ายน้ำออกใหม่ แล้วมันก็เป็นที่ยืนยันแล้วว่ามันใสจริงๆฮะ ปลาฝั่งนี้ดูตื่นๆหน่อยเพราะว่ามันอยู่ทางโซนข้างบ้าน อาจจะไม่มีใครเดินเข้ามาบ่อยนักเลยตื่น โอเคระบบทุกอย่าง ไม่มีรั่วซึมนะครับ สมบูรณ์ คงยังไม่ตินคงตื่น โอเคครับสำหรับภารกิจงานติดตั้งชุดกรองแก๊ง3ช่า ให้กับคุณลูกค้า ที่อยู่แถวพระราม2นะครับกรุงเทพมหานครก็ สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยให้พวกเรามีแรงใจผลิตคลิปดีๆออกมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน สำหรับวันนี้koi180ลาไปก่อนพบกับ EP ใหม่ต่อไปของเราได้สวัสดีครับ